เพื่อนเสื้อผ้าปะเนี่ย
บริวารขึ้นมาแล้ว
ก็พูดเลย
เลยนะ
มาทอดล่ะ
ห้องน้
ซื้อมดโลด
อ่ะกลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ท่านที่ตามนะครับส้มแบบนี้ก็ถือว่ายำแรงทุกคน วันนี้เขาเจ้าลมโง่อีกเลยเดี๋ยวจะได้ไปเอาชิ้นโง่นะเขาเจ้าก่อนวันนี้นะ เอาเด้อเจ้าไปเอาบ่ไม่ไปบ่
ไปก่อน
ไปก่อน
เด้อลูกไม้ไหลนะ ไปดีทุกคน
ยะเพื่อนทำไมหลายนะนี่เต็มกระตา มีกบเนี่ย โอ้เขาเจ้าจีโง่อยู่พุ่นนะ ตอนนี้มาฮอดบอลพระเจ้าโคโง่นะ เฮ็ดจะพูดนี่นะ บอ เฮ็ดจะพูดนี่นะ
โอ้ยเห็นพุ่มงามนะ
เฮ็ดจะพูดโง่นี่
12
12โอ้
สองพูดไปลอยแล้วเอามือนะเออหนึ่งสองครับ
เพทั้งหมด
โย่ถังกระดาษมากากเนาะนะโอ้โหล่ะ
มาซอยชิ้นโง่ซอยพระเจ้าก่อนวันนี้นะ ยำคำ
ซอยกันคนละไม้คนละมือ
พระเจ้าเอามาเอาพูดโง่แต่ว่าได้โคอีกได้
โอ้รับจ้างเอาแล้ว
รับจ้างเอาบ่
ยำน้ำเด้กินน้ำมันล่ะ
มันกระบุกมันก็ไปกินเบิดเลยยังบ่อยากครัวอยู่
อยากกินแล้ว
พ่อมันยังตายแล้วมันก็บกก็อย่างนี้
เยอะมาแล้ว
ขากล้องอีน้อยก็มันลุยละ ก็ไหลลงพอดี
มันมีล็อกมันอยู่
เพเชียน
มาพี่ดา
หาได้
นอกเป็นนมเนาะ เอากล้วยกินเฉยเลย
แก้วแก้วกินบ่ นมมันแก้ว
ก่อยรับเพนะ
ก็มือเทพเนาะ
เพ
กินขนมมัน
ของชาย เฮ้ย
เฮ้ยพาจะไปเชื่อแล้วเฮ้ย
เชื่อบีมาดามาเชื่อพี่กับมาเชื่อแก้วสิ
ไป อันนี้เดี๋ยวพา
นี่เอามาเชื่อพี่
เอาไปไม่หมดป่ะ
พามาเยอะ
ไปเชื่อมาว่าทีน่ะ
อ่าพักเนี่ย
พูดแค่ไม่หรอ
ฉันในมือ กินนมมาแล้วก็
มันคลังมันค่อยกินดิบลง
เอาแล้วบอกคลอง
ของจะชุบมีแคบ
แม่งขแม่บ่
นี่แม่งกินลองบ้างเนี่ย
บอพักไปละตามมา
ผ้าได้มีกินก่อน
ไปบ้านนึงบ้านซอยตุน
เพิ่นก็ไปช่วยเอาพักนะ
นี่ครับ
นี่เชื่อน้ำนี่จังเลยนะ
เกลือยำลิ้นจ้ะ
เฮ้น่าเชิญ
ปานะ กินนะ เบิ่งเอาขนาดเฮาเราเบิ่งเลงวิทยาศก่อน
จุดเธอกันหน้าอะไรวะ
เงาะ
เต้ล้มตูมเลย โอ้ยกุนเลย
สมูอันไม้ซักลัดสิบ่ให้ย่างก็ยังพิษใจเลย
ขั้นพาเชอะนั่นแหละเนาะ
กินอิ่มผู้ประกาศมาเลย เอา เอาแต่เล่นพูด
มาวิลเยอะช่วยเลี้ยง
โยกเขาจะได้เก็บก่อน
ทำนี้บอกก็หน่อยเรา
แล้วก็ตีกัน คือดู ตั้งคนนะกองตั้งไว้นะ หน้าทานทุกคน อันนี้ แม่ขี้มันนี่
ลุงลายปาดเตดเขายังบ่เข้าเลย
บอก ห้ามกว่านี่นะชีวิตประทบ
ไปลองดูของอันนั้น
มาจากก้อนกินแบเนาะ กินงู
หวานนะ เอาหวานเลย
มันดุอยู่ดอกซัว
ห่าเห็นบ่ เองเราโทรศัพท์มัน
เป็นพระโบโคเท่าบ่
เออ
ขี้ข้านลุก เออได้ได้
ชิ้นมันก็ยากไปเลยเนาะ
ลังเถือกมันคัดเจ้าของมันผูกกินเท่าเพื่อง ขี้ข้านลุกอย่างให้ผ้าไปกินหญ้า เจ้าของบ่ฮู้จัก
ว่าอะไรนั่น
ยังนะให้ช่วยที่มัน
จะส่งอะไร
โน่นับเลยผู้นับน้องเรา
อะไรไม่ได้นับเลย
หายสิ มอยพระเดมาที่
ตอนนี้ซอยซีนเคยอยู่แล้วแล้วได้ เออในนี้แม่มันยังคือแม่ คือแล้ววันนี้นะ
เสียอะไรไหม
ผู้โทรหาหมู่ตะโคแม่
เสียเอ้ยแล้วคุณอ่ะ
แต่คอมเมนต์ยาไฟ
ตัก เศร้าดิ
แต่เขาคอมเมนต์อยู่อัน
ล้างเลย
เฟซกูได้พี่เห็น
ล้างตื้อ
โอ้บักเฟซบักใจมันไปตอบไหมมันว่าดีๆนี่ใจไปตอบเขา
ล้างคือล้างมา
แล้วเฮาก็ล้างเอาเฮา
ง่ายอยู่
แม่พูดว่า
อันเป็นงัว
เอาไหม
ตัดเธอเลย
ตัดคือกันมาตัดนี่เป็น
เลย 12ป่ะ
ที่เอ็นมันน่าจะกองมา
อันนี้นะ
ไป 12
แล้ว
ก็นี่
นี่
เอาเยอะพันกระดูกนี่ไรเชื่อเหงเลยพัน
ถามว่า
ตัวตัวอาเฮเวน
ใช่ไหมกีดนี่ไหม
เฮามันไม่ของแน่นอน
เฮา
หาเว้นทันกระดูก
คิดว่าจะ
มือเลย หมูโท เอ็ดเฮอมือเลยบ่โทษย่า
กอดนี่เลย ทุกนวดหน้าโลด
นอนหน้าอะไรอันนี้กับมืออื่นนี่
ควายเด้ใหญ่โง่เว้ยโง่เว้ยโง่
เอาเขาอ่อนนอนหน้าคนใดมืออื่นนี่กะ
นอนนี่ยังนาบ่มีเถียงบ่
เออนอนเทงแล้วล่ะ นอนเทงแล้ว เจ้าอันไม้น่ะปันให้แล้วก็ไม้น่ะ
โย
นี่ทำไม
บ่ได้
อันเดียวเดี๋ยวนี้เอาไปแล้วก็บ่มีแล้ว
บ่ได้อย่าพักกระดูกมัน
ตัวน่ะโปะกินแล้วอยู่หันยิงตัวน่ะบัด
ก็ตัดกองไว้แล้วดอกนี้
เอาว่าไปตัดอันกุกมะขามใหญ่นั่น
เค้กอยู่บุญนั่นเด็กบางหลายอันนึง
กุกขามใหญ่
อยู่หันบ่นะ
กุกขามใหญ่เฮือนแม่สั้น
นะฮะ
คือบ่เฮ็ดเขียง
อยู่เทิงหันน่ะเทิงลักโคหัน
บ่อยู่น้ำมันก็มี
เขาว่า
ตัวน่ะ
อยู่คือดีดอนนั้น
โกมักละมุดน่ะตัดในหัวเฮือนเอาไว้เฮ็ดเพื่อผ้าเครื่องเฮ็ดเคียงไปเลย ไปรถไถมา อยู่ในเฮือนเจ้าน่ะ
ที่นี่พันล้านนะ
เจ้าของบ้านอยู่ถามมู
กลับดู
มาตอนบ่ายเนอะ ที่พันล้าน
แชมพู
ถือพันล้านไปกรุงเทพนี่ถือรถนี่
อยากถึกเลขมีแต่ตื้อหนึ่งสองตื้อหากบัตรชื่อพัด5,000 10,000ซื้อ3ตัวซื้อ2ตัวบ่เคยซื้อ6ตัว
2 ล้านบาทนี่คว้าได้พันล้าน
นี่จะถึงบ้านนี่
หน้ามันหูแล้วดี
ลงไปทำงานซะก่อนถึงสองบาท
3,000มันเอาแล้วบ่
2 ล้าน
มา
อยู่ไทยพ่อลุ้นอยู่เลย
มันได้ลุ้นหลาย
มันมีใบโตดเนาะ
หลายรางวัล
มีซื้อใบมาโกดกาอีก
ที่สองที่สามที่สี่
สามตัวหน้าสามตัวหลังรางวัลที่หนึ่งห้องรางวัลที่สี่วันที่ห้าสองตัวอีกสองตัวท้ายอีก
แม่มาแล้วบ่นี่โอ้ยกินฮอดแม่พ่อมันนั้นแล้วมัน
ตอนนี้มาพักกระดูกถือว่าซอยชีสแล้วล่ะ เขาเจ้ามาปั่นพูดเลย12พูดนะเขาเจ้าว่า เพราะว่างูกะมันได้ชี้ลูกเลยทุกคนเลย
โง่เท่า
ไม่เท่าแล้วที่ลูกเท่าอีบ้า
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำละ5-6 โมงแล้วได้ตอนนี้เลย
โต๊ะย่อเลย
ข้ามกระเท่าสองข้ามกระเท่าสู้
รู้จักเริ่มมาไม่เธอรู้จักเออ
มีมาเด้ เยี่ยวจัก
ค่ะฮู้มันก็ได้ มันหมื่นวิวนี่ก็ขึ้นอยู่แล้ว
ตัวเริ่มมันน้อยกับปั่นเชือตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็ปั่นเชือตัวน้อย
โอ้ชื่ออันนี้ได้ตัวอะไร
เจ็บแอวเลย
รถเอาชูเดาเลย
ตอนนี้ปานซีนเคยจะแล้วแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวจะน้อยกาที่ได้เมื่อหาอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮิรนพุ่นแหละ
เอ็ดจะดีเต็มท่านได้
ได้ผีมัน
ครอบ
เต็มท่านได้เลยผีมันได้
พี่พ่อ
อันนี้พ่อก็
ตอนนี้เริ่มคำและปั่นชีนแล้วแล้วย่างเพบัดนี้ <laughs> เพพ่อเฮ็ด
เอาละ
สลายชีนเขาเจ้าวิญญาตไปเลยญาติเพได้สลายนะ
หายเดี๋ยวนี้ ต้มไหม พ่อ อ๋อ เอามาดิ มันปั่น
เออเนี่ย นั่นน่ะ
เอาพูดเลย เออพูดนี้แล้ว เออตัวนั้นก็หลายเลยเอารถเอาตัวนั้นก็เอา
สิเริ่มเอาเธอสิเริ่ม
เอารถเอาเชือกทุกอย่างก็เอา
ใช่ก่อนใช่ก่อนนี่
ตัดแล้วแล้วมาพูดบัดนี้
แสนหนึ่งแสนหนึ่งรถเด้อรถเด้อ
เออสอนมันเป็นคนเอาด้วยแล้วก็เอามันนะ
แสนนี่นะ แสนเพื่อแสน มือนะพูด400,000
ได้ส่งถุงทางกระดูกกระเดี่ยวได้ครบสุด
ย่ากับหมู ย่าหมูไป
งูน้องนึงมือนะ
เบิ่งโน่
เต็มช่องทุกอย่างเลย
ได้ต่อนั่นเด้
สามธงอ่ะแสนหนึ่งนะอุ้ย
เอ๊ะเอาสิ โอ้แม่น้องแตนมาอำลังบ่
เอาสองพูดแล้วมาหาอยู่กินอยู่เฮิรนไปแล้วทุกคนเลย ถือว่าได้ช่องทงนะชีนทั้งชีนทั้งกระดูก แล้วนะตาตา
แน่ดิ
ตามต่อนิวิต
ขึ้นหมดเฮิดเรียบร้อยเถาะเลย
เวลาอยู่ได้ทุกคน
สองถุงเถาะ
เวลามันซีนมันกระแดงพร้อมชิ้นงามอยู่ได้
อันนี้ชีนตัวนี้นะ
แล้วก็ซีนอันนั้นนะ
เห็นแล้วเลยมาเพปะ
มาเพกับมา
มาเพเนาะ
ซอย
ซอย
อ่ะซอยแค่นี้
รีบกินเท่านี้มากู รีบกินเท่านี้
เอาสัตว์ก็มาเอาไป เอาชิ้นโง่น้ำเขา
เออ
นี่เลย ไม่ใช่ ไอ้ถ่ายเอ็ดกินเลย เอา
มาตัดเอาเอ็นมันออกก่อน มันแคบใหญ่
ซอย ซอยมาเพ มาเพก็เอาไปโป้ เริ่มค่ำเริ่มมืดละอาหารเกิดสูงค่ำๆมันสิประมาณนี้แหละ
สีมันคือบีแดงบีดอง
เนี่ยมันก็เป็นสีนั่นนะ อีกูเต้นเลย สีขี้ลายพวก
เราไม่ได้นาทีนึง
แมวคือ เกี่ยว
แม่มันเกลือไก่แล้ววันนี้
เดี๋ยวอันมาซอยซอยบวาดก่อน ว้าวเหลือมันอันนี้ก็เอิญ
พุง
แซ่บเลยเนาะ
พาคิริว
กึ่งท้อง
เอ็ดช่วยจุ ซิม
มันเป็นกิน
กินช่วยจุคักๆกินช่วยจุแต่เครื่องท้องมันจะคืออยู่แซ่บด้วย
ซอยตับ ตอนนี้มันแรงซอยเนาะ โย
ซอยซอยเดียวมันแล้วไปไหวทุกคน
่กันเครื่องท้องมันลายจะเพื่อยังว้าว
เพื่อจะขำละ
บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละ
มีดเพื่อมีหำก็ดอก
มืดแล้วค่ะ
ขีดอะไร
เดี๋ยวคน
ก็ไม่ขีดกว่าหัน
ขนาดขีดอะไรนะ ยังบอกห้าวเลย
ถึงแล้วก็มีเห้าไปคือมีดนี่มีดมันจะเห้าตลอด
ห้าวตลอดมีดคันดุฝนมัน
มันบาง
มีดน้อยตั้งมีห้าว
นี่มันเป็นมีดปอกผลไม้
มันต้องใช้แต่แห้ง
ก็อันนี้ก็จะบะเห้าบ่
ห้าวก็ลื่นตัวนี้ได้ ล่าสุดนี่พักเอาแล้ว
เอาได้
เอาฟ้าเอา ฟ้าอิโต้วิเศษ
มันใหญ่ มันนะ
ไว้ข้างนี้ งูเท่าก็สิประมาณนี้เลย
ว้ายกินข้าวกินแน่เลย เดี๋ยวจงบักลา
ซอยชิ้นกะเคยอยู่แล้วแล้วทุกคนเลย กินกับผักอีเลิศโอ้ห่อคัก
ใส่ไฟแล้วค่ำมืดแล้ว มาเกิดสูงมือแรก มีดบ่เฮาใช้พ้าเอา ฟ้าอิโต้วิเศษ
โตโตเฮา พอแล้ว
ซอยต้นใหญ่อะไร ไปกันเลย
เดี๋ยวแล้วปะ
อะไรมา เดี๋ยวมาซอยพักกะเกมสิได้ปรุงเครื่องเลยทุกคน ถ้าพี่เย็นมาซอยพักค่ะ พี่ก็โละโละแล้วเรียบร้อย
ต้มเบอร์
ต้มชิ้นนะ
เอาไว้แกง
กระดูกนุ้ยแกะเอาไปต้ม แล้วเรียบร้อย
จิโร่
เป็นเครื่อง
หลายพี่เนาะ
ลายเท่าไหร่
เด็ดตอนนั้นเด้ ตอนนั้นน่ะ เพียจะเพีย
ใช้หมดเริ่มยังขมเลย ขี้คุยมันพอแล้ว
ก็
เกลือเป็นโน่ลง
เคยเต็มหม้อ
สีโลนๆเอาไปต้มก็ยังบ่เคยหลายเนาะ
โคตรคุ้มซีนก็งาม
เกลือไม่ต้องเสื้อลายเด้อตอนตำคิดก็เสื้อเนี่ยล่ะ
ใช่หลายปะ
เสื้อบงนึงเค็มพอแล้ว มาเกลือเป็นโน่ไว้ก้อนนึงปรุงเคิง
มาเพ แต่มันนายนี่เด้
แต่ขมอำลำอำลำเนาะเพลายแล้วนี่
ทำนี่จะคักดอก
ยังใช้ดี เอาได้
เอาแล้วปะ
ก็อันนี้กดหลายเดี๋ยวกูปรุงมานี่ทุกคนเธอมาคิดอันนี้นะ
ใช่ไหมแล้วปะ
เผ็ดอยู่บ่ซื้อหมดโลกเมื่อกี้
เนาะ
เพชรนะจ๊ะเมื่อนั้นจะเพชรหรือบ่
มันเผ็ดอะนะ
มาคิดอันนี้
เฮ็ดกัดเลย
พอแล้วเคาะไปเพื่อก็ได้ก็ได้
ที่บ้า ไปหยิบเลย คนเสื้อพักไปนี่
บริวารขึ้นมาแล้ว
ตัวพูดอะไร
ไปเลยนะ
มาทอดนั่นล่ะ
ห้องน้
ซื้อหมดโลด
ทุกคนเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เข้มข้นแล้ว
หิวข้าวแล้วนี่
มาเอาตอนนะ
ำน้อยพอแล้วเนาะ
มาเพหมด
มาเพขม
หอมมาได้
หอมกรุ่นเสีย
มาเพขมๆเลยอันนี้ ตกแล้วบอก มาเอาแคม
ขึ้นได้
แต่ละบีเพชรเนาะ
เพมันเอาเลยขนาดแล้ว
อ่ะ
กำลังเพเปิดร้าน
ตักสิเอาไปโค่นอยู่มอ ตักซ้ำเยอะแล้วก็ ซ้ำอิ่มนะ กายสิเอาไปโค
ข้าวไปคือ
ตักโกงอีพอเลย
เนาะ
เท่าอีก
เดี๋ยวนั้นเอาไปโคมดทุกคน
พอแล้วกินมัดไปถึง
เดี๋ยวเอาไปโคตัวนี้
เดี๋ยวเอาไปโคทุกคนเอาไปโคกัน
ตอนนี้ในอยู่ในกินกันแล้วแล้วทุกคน นี่มาเพ เรียบร้อยมีผักมีกับมามาทุกคนกินข้าวแรงมานี่ ตอนนี้ยังทาจะสอนเพิ่นโคซีนอยู่
พี่น้องกินข้าว นี่ข้าวต้มใหญ่ให้ข้าวลูก
เขาก็จอง มีโคกเมื่อกี้ก็มาเพนะ ใส่สับเลยนะ
เข้าไปไหม พูดละ
เอาอิ่มไปเยี่ยมพูด
ฮะดีแล้ว
กินได้คำนึง
มันเหนื่อยเพื่อผม
เนี่ยบอกแบบพวกมึงพูดน้ำอ่ะ
ได้ทราบกูไปที่เรือน้อย
นี่นะไปซักกัน
เครื่องตู้ ให้พวกเขา
เจอตู้ให้ตัว
พระตู้ พระอุ้งนะที่เขา
หาเพื่อนนี่หากิน
เพื่อพักขันชาติโหน้อยไม่ได้เลยไม่ห้าม ไม่เอาหัวก๊อกนั่น หาเลิกซื้อหัวก๊อก
ซื้อออก
เพื่อทับเพื่อนแบบถ้าไว้ไม่ได้
ได้มั้ง
แก้ ใช้หัวใหญ่
หา power bank
อะไร
มือแบงค์มันกระชากไม่ได้
โหใหญ่ฮาวาย
ไม่ห้ามเลิกกันโหน้อยน่ะ
บ่อยละ
ยุ่งยุ่งยุ่งฮะ
เอาไปเลยล่ะ
โอ้ย เลอะอันนี้นะ
ต้องจอง
เราต้องโลก
เลอะดิ
ซื้อมาแต่เมื่อ
มาพักกันจองเลย มาซื้อมาตอนจาน
แต่แค่เนี้ยกินเนาะ
ที่พันเหรอ มาเนาะ
ก็โบเหรอ
มะโบก็มี มะโบเออ พาเพิ่นมาแต่ทางบ้านมาหลัง
อ้าวก็ ทำเพชรทำเพชรแซ่บ
อันนี้ก็ย่าเป็นลาบแล้วเป็นเกงนะ พูดอ่ะ
ครับอันนี้ก็ไม่เคยกิน
ลองกินนี่ก่อน แหงคือแหงคนเลย อะไรว่ากินแล้ว
มันกินเขา
ไม่กิน
มันแก่ว่าอย่างนี้
ตัวเล็กว่ะ
ผม เดี๋ยวพลาดเนาะพูดที่นี่
ที่ก้าวนะก็ค่อยหากินแต่ยอดอ่อนๆมันได้มันโป่งมาใหม่นะ เฮ้ยเออ ไปที่ช